สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Kitngton นะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เมื่อสมัยก่อนประมาณสัก 10 ปีนะครับ ตัวนี้โอ้ฮิตมากเลยนะครับตัวนี้อ่ะนะครับรูปทรงข้อต่อใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสมัย 10 ปีนะครับ ตัวนี้โอ้ดังมากนะครับวิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับเรามาทำพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมา พอมาเจอหน้าจอแบบนี้นะครับอยู่ในโหมด Memory นะครับ เห็นไหมครับ01 เห็นไหมครับ02 เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะบันทึกช่องนะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ หรือเอา 00หรือเอา0 02 ออกนะครับวิธีเอา 02 ออกหรือออกจากช่อง Memory ให้ทำแบบนี้นะครับ กดเซตหนึ่งทีและกดเลข1นะครับทำพร้อมกันนะครับ กดเซตแล้วก็กดเลข1ปุ๊บเห็นไหมครับ ช่อง Memory หายนะครับก็คือตอนนี้อยู่ในโหมดVFO เราสามารถกดบันทึกได้เลยนะครับผมสมมติความถี่นะครับ 164 นะครับ 164 อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ 164 400 นะครับ 400โอเคนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิธีบันทึกให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดตัว B ไปหนึ่งทีนะครับ กดตัว B ไปหนึ่งทีปุ๊บช่องมันจะกระพริบให้ใส่เห็นไหมครับ ตัวนี้มันใส่ได้ทั้งหมด99 ช่องนะครับเราก็เลือกลูกศร up down นะครับเดินหน้าก็เลข 3 เลข 4 เห็นไหมครับถอยหลังก็กดลูกศรลงนะครับผมจะเอาไว้ช่องที่ 3 นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กด C ไปหนึ่งทีครับเนี่ยกดตัว C นี่ครับปุ๊บก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าช่องนี้มันอยู่ในโหมด Memory 3ไหมนะครับ กด F กดเลข 3 นะครับเข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้นะครับ กด F กดเลข 3 ครับปุ๊บเห็นไหมครับ 164400 เห็นไหมครับช่องที่ 3 ช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับ เวลาเราจะบันทึกให้เอาช่อง Memory ออกก็คือกดเซตกด 1 นะครับกดเซตกด1ทีนี้ท่านก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็บันทึกตามที่แนะนำเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ